มาพี่น้องมามื้อนี้ แซ่บๆมีอันต้มดอกกระเจียวพี่น้องกับ
แซ่บๆบ่เฮ้ย เออกระเจียว
ป่นป่นเห็ดเฟือง
ป่นเห็ดเฟืองมื้อนี้
หนึ่งไข่
โอ้หลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวเลย
ได้คลิป
พอเวลาถ่ายยามใด เว้ากะอย่างอื่นมันก็เครียดเรื่องคือ ต้นนั้นน่ะ มันสะเทือนใจมันก็เลยมันเครียดมื้อนี้สิ
เบาๆเนาะ
บ่เว้าเนาะเรื่องนั้นเนาะ
หักกันพี่น้องไหม
กินแบบเท่ๆเนาะแบบงาม
กินแบบงามๆ มื้อนี้หักกันก่อน
หลายมื้อแล้ว อยู่ที่เก่าเองพี่น้องเอ้ย หยุดไปก่อน เพราะเรื่องผู้สาวเก่ามันก็เครียดอะ ขอโทษ
แซ่บแซ่บพี่น้องหนึ่งเอง
แซ่บบ่
แซ่บบ่ แซ่บแม่นบ่
แซ่บ เอ้า มึงใช้ผักหอมผู้สาวกูมาแต่หาผู้สาวเลย เอ้ยบ่กิน
แซ่บบ่มันสิบ่เบา
เอ้าเขาว่าเรื่องจริงอันนี้
เอามาจะใช้สั่งกูเฮ็ดกูแซ่บ
เจ้าแก่เนาะ
บ่ สนใจ
อันนี้ผักหอมเนี่ยพี่น้อง ผักหอมเนี่ยมาแต่นั้นลีพี่บ่ตัว
ผู้บ่าวเก่าเอาหอมให้มาแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
อ้าว มึงอยู่หาแตกอีหยัง
เอ้ามึงยังบอก มึงยังบอก ยังกูจะบอกบ่ได้
สัญญากันแล้วว่าบ่ให้เว้า
มึงบอกก่อน เอาขนมมาให้พี่น้องเป็นแก๊สผู้ทำจะกิน
สารรวยเนาะผู้เบาเนาะ
แม่นบ่
บ่เก่าของสารรวย
แม่นบ่
อ้าว
แซ่บเนาะ
อืม
เย็บตาจะปึ้งบาทหนึ่งแล้วเย็บตาก็หูใจแล้ว
ซื้อทองให้มันครับ มันรวยไปนั่น
เอาซื้อยังเลยเอาผัวน่ะกันบ่มีผัวยังเพราะว่า
พวกก็ซื้อ
เอา
มันเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่
ธรรมดาเด้อเฮ้ย คนเคยหูใจกัน แซ่บเนาะ แซ่บบ่
มึงเกี่ยวหน้าหรือบ่เพื่อนหรือบ่
เอ้า
หืม
เป็นไรความรู้สึก
นี่ไงพาเขากินบ่
บ่
ฮะ
เป็นอะไรความรู้สึก ม่วนบ่ หืม พี่น้องเอ้ย กับข้าวมื้อนี้แซ่บแซ่บ ไม่บ่แซ่บอีหลี
หอมเนาะ หอม